รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของปีเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ จอมอยากจะบอกว่าถ้าใครไปไหนเนี่ยเดินทางต้องระมัดระวังดีๆนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ ก็วันนี้จอมขอพูดถึงปีที่ผ่านมานิดนึงค่ะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะ ก็อาจจะเป็นปีที่ใครๆหลายคนรู้สึกว่าเราไม่รู้จริงๆว่าในอนาคตคือมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ เราบางทีอาจจะใช้ชีวิตโดยที่เราก็ลืมมองถึงสิ่งดีๆรอบๆตัวเรา อาจจะลืมไปว่ามันมีอะไรที่เป็นข้อดีอยู่รอบๆตัวเราบ้าง จอมก็เลยรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยนะว่าสิ่งดีๆแม้แบบเพียงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ มันทำให้เราเป็นกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มันผ่านไปได้ด้วยอย่างเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับปีที่ผ่านมาถ้าเกิดใครเจอเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่ามันหนักใจนะคะ ไม่เป็นไรปีนี้เริ่มใหม่ ก็จอมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านไปทางรายการด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับปีที่ผ่านมาก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจอมก็เลยอยากพาทุกคนไปเที่ยวตามใจในการที่เริ่มต้นกลับไปย้อนถึงสิ่งดีๆที่กับอยู่คู่กับเมืองไทยมาแบบยาวนานคนไทยมายาวนานมากค่ะ ก็ที่จอมพูดถึงเนี่ยก็เป็นสิ่งดีๆที่เรามีที่คนไทยมีแต่ว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราหลงลืมไปจนเราไม่ได้ดูแลแล้วมันค่อยๆจางหายไปนะคะ ตอนนี้จอมกำลังพูดถึงควายไทยค่ะ ก็ถ้าทุกคนจำได้นะจอมพาทุกคนไปที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นความน่ารักความฉลาดแสนรู้ของน้องควายนะคะ แบบเยอะมากเลยมีหลายๆพันธุ์เลยนะคะ ตั้งแต่พันธุ์ไทยแล้วก็พันธุ์ที่มาจากต่างประเทศนะคะ ซึ่งแต่ละพันธุ์แต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความฉลาดมีความน่ารักที่แตกต่างกันนะ ให้ทุกคนย้อนกลับไปดูภาพด้วยกันนะคะ ถึงความน่ารักฉลาดแสนรู้ของน้องควายไทย แล้วไปดูว่าจะหลงรักควายไทยเหมือนที่จอมหลงรักหรือเปล่าไปดูเลยค่ะ ย่อ ย่อ โอเค เย้ รอด <laughs>
กระโดด โอ้ยควายกูสุดเลย
ดูเจ้าตัวนี้บ้างนะครับก็คือเป็นเป็นพญาควาย
ค่ะ
ควายมงคล ควายจ่าฝูง
พญาควาย
อ่าพวกนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ห้ามซื้อห้ามฆ่าห้ามขายนะประเมินค่าไม่ได้
อืม ทำไมถึงเป็นพญาควายอะ
ก็คืออ่าจริงๆก็เหมือนช้างใช่ไหมครับ มีตำราเกี่ยวกับเรื่องช้างที่ถูกสุขลักษณ์อ่าถูกลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกควายก็มีมีอะไรครับ มีตำราเกี่ยวกับเรื่องควายงามเช่นกัน
อืม
นะครับ เริ่มแต่อย่างเจ้าตัวนี้ก็เริ่มแต่อะไรครับ เริ่มแต่หน้าผากเลยหนึ่งจุดสีขาว
หน้าผากเหรอคะ
อ่ะนะครับ สีขาวหนึ่งจุดแบบนี้เลยนะครับถัดไปอ่ะที่หางบ้างนะครับ
อ๋อ
หางบ้างก็จะเป็นสีขาวหนึ่งจุดแบบนี้เลย เรียกว่าหางดอกนะครับ
หางดอก
อ่ะถัดมาเท้าเห็นไหมครับ สังเกตว่าก็จะเป็นข้อเท้าด่างขีด
อืม
สีขาวสลับดำนะครับ ทุกเท้าก็จะมีหมดเลย ถัดมานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ต้องดูใต้คาง เล็กๆอ่ะก็จะเป็นสีขาวหนึ่งจุดอันนี้เลอะไปหน่อย นะครับอ่ะปลายนิ้วพี่นัทเลยเห็นไหมครับ สีขาวหนึ่งจุด
ค่ะ
ถัดไปควายดำคือปกติลิ้นสีดำใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้ลิ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ออก
สีขาว
ชมพูชมพู
นะครับปลายลิ้นเป็นสีดำแบบนี้เลยื
อ ม
นะครับ แล้วก็ถัดไปสีผิว
ค่ะ
ผิวพวกนี้จะจะอะไรครับ จะเนียนกว่าตัวอื่น จริงของจริงก็คือเขาใช้คนแค่คนเดียวนะ
อ๋อ ก็ต้องคือต้องถือทั้งเชือกแล้วก็อันนี้คันไถ
ใช่บังคับควายด้วย บังคับคันไถด้วย
ควายก็เดินเร็วมากอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ไฟแล้ว
ใส่ปุ๋ยก่อน
อ๋อถุยแม่
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย โอ้ยปุ๋ยคอก <laughs> โง่ หมดแล้ว ก็ไม่เลวร้ายนะคะ จากอันที่ตอนแรกๆถ้าเห็นที่ล้มๆอยู่อันนั้นคือของเรา
ครับ ใช่
นี่เริ่มมี
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เริ่มมีการพัฒนา
ใช่
<laughs> โอเคเพิ่งเข้าใจตอนหลังๆเนี่ยค่ะ ว่ามันต้องเกลี่ยให้
ใช่ต้องเกลี่ยหน้าดินก็คือจากเป็นรอยเท้าเราต้องเกลี่ยลงไปให้มันเรียบแล้วเราก็สามารถจะปรับได้ไหมลมมาก็ยังไม่ล้ม
ให้หน้าดิน ใช่ว่ามันเป็นรอยเท้า อืม อืม โอเค โอ้ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะก็ทำกิจกรรมกันมาแล้วทั้งวัน
ครับ
แล้วก็ ถึงเวลาเติมพลังงานให้ตัวเองค่ะ ตอนนี้อยู่กับชื่อเป็นควายยิ้มคอฟฟี่ใช่ไหมคะ
ที่นี้จะเป็นกินแฟ
กินแฟดูฟ้ามั่วจริงๆ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ควายยิ้มกินแฟดูควายนี่กินแฟดูควายของจริงเลยเราจะบอกว่าอาจจะดูวุ่นวายหน่อยเพราะว่าน้องควายกำลังแย่งหญ้าเราไปอยู่นะนอกจากที่เราได้มาหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยแล้วเนี่ยที่เนี่ยก็มีที่บอกว่ามีร้านกาแฟนะคะกินแฟดูควายเนี่ย เนี่ยกำลังสาดน้ำใส่จอมด้วยเขาก็จะมาเล่นเล่นน้ำกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เราสามารถเอาหญ้าให้เขากินได้เขาก็จะว่ายมาหาเราจะเข้าไปใกล้ๆตากล้องแล้วแหละ เสียวเลยเสียวเลย ใกล้ชิดมากเลยนะคะตอนนี้ ใกล้ชิดจริงจัง โอเคเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูเครื่องดื่มที่จอมสั่งมานะคะสั่งมาสี่อย่างระหว่างนี้ก็มี น้องควายมานั่งมองหน้าด้วยนี่ถ้าเห็นนะคือประมาณว่าฉันก็จะกินด้วยเหมือนกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราป้อนเขาก่อนนะเดี๋ยวเขาจะแบบ เคือง อุ้ยมีตัวข้างล่างด้วย เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบ ใกล้ชิดมากๆนะคะเมนูควายยิ้มเขาจะเป็นกาแฟอยู่ข้างล่างแล้วก็มีคาราเมลมีเป็นฟองนมข้างบน ก็เป็นเมนูแบบกาแฟมันๆหวานๆหอมๆคือ จะบอกว่าก็ มาที่นี่เครื่องดื่มก็ไม่มีผิดหวัง <laughs> นี่มองหน้าคือเครื่องเหรอเป็นไงบ้างคะทุกคนได้ไปดูความน่ารักของน้องควายไทยแล้วรู้สึกชอบเหมือนจอมไหมจอมจะบอกว่าไปเจอความน่ารักของควายไทยแล้วเนี่ยจอมรู้สึกว่ายังไม่เต็มอิ่มกับความน่ารักของสัตว์โลกเพื่อนของเรานะคะเพราะฉะนั้นจอมก็เลยอยากพาทุกคนไปเที่ยวตามใจกันที่ Dog Country Cafe ค่ะซึ่งไปที่นี่เนี่ยนอกจากได้เจอน้องหมาตามชื่อสถานที่แล้วนะเราก็ยังได้เจอน้องแมวน้องหมูและน้องเป็ดด้วยค่ะแถมที่สำคัญนะไปที่เดียวถ้าใครที่อยากพาลูกๆหลานๆไปนะคะ เราอยากไปนั่งรอมีอาหารการกินครบนะคะมีเครื่องดื่มด้วยบอกว่าเต็มที่มากๆคืออาหารเนี่ยเขาจริงจังมากเลยนะไม่ใช่แบบอาหารแบบคาเฟ่ธรรมดาได้ไปที่เดียวเนี่ยได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะอาหารก็มาเต็มโต๊ะแบบสมกับเป็นว่าเรียกว่าเป็น The Food Tips ดีกว่าค่ะเพราะว่าปกติรายการจอมเป็นรายการท่องเที่ยวค่ะแล้วถ้าอันไหนเมื่อไหร่ที่จอมพาไปกินเนี่ยจอมจะแบบพาไป
ครับ
The Food Tips แล้วอันนี้คือต่อให้พามาร้านคาเฟ่นี่คืออาหารจัดเต็มมาก
ครับ ครับเป็นกุ้งทอดกระเทียมผัดพริกขี้หนูสวน นะครับข้าวกุ้งกระเทียมอ่ามีหน้าไข่ดาว
อ๋อ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็น signature ของร้านนะครับ
อืมแล้วอันนี้มี
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดปูนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น
อืม
pork chop นะครับเป็น
pork chop
pork chop นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นคาโบนาร่าใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเอ่อเส้นหมึก
ค่ะ ค่ะ วาซาบิป่ะคะ
วาซาบิอ่ากุ้ง
อืม อื จริงๆ พอทุกอย่างมีผักมันก็ถือว่าเป็นสุขภาพแล้วป่ะคะ
ครับใช่ครับ
<laughs> ต่อให้เป็นเมนูของทอดก็ตาม ไม่เผ็ด
ฮะ
ลองชิมแบบตักเส้นดูก่อนนะคะ เออตักไม่ได้ขอชิมคำใหญ่แล้วกัน
ครับก็เป็นเมนูดั้งเดิมของเรานะครับ
อ๋อ เมนูขายดีสองเมนู
ครับ
ได้ความเผ็ดนิดนึงของวาซาบิ อืม พอกินกับไข่กุ้งไปด้วยมันก็แบบกรุบกรอบ หอมด้วย นี่นะคะ ขอตักชิมที่แบบเป็นปูเลย
ครับ
กินแล้ว ดม อืม หอมมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับครับอันนี้ก็โซนใจกลางร้านนะครับครับ center
อื ม
โซนนี้ก็เป็นโซนน้องหมาเล็กครับส่วนใหญ่ก็เป็นชิวาว่าเป็นปอมนะแล้วก็มีชามอยอาสุรักษ์ขึ้นทำงานครับมานี่ขึ้นมาครับอ่ะ
โอ้
อ่ะคุณจอมเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งอ่า
นั่งเลยเหรอคะ
นั่งเลยครับนั่งเลยสุรักษ์ sit down โอเค
ว้า
หันมายิ้มด้วยยิ้มด้วยเร็วดีๆหันนะดีๆโอเคเก่งมากลูกโอเคยิ้มด้วยยิ้มยิ้มอ่ะขึ้นมาโซดาขึ้นมาลูกโซดาขึ้นมา
โอ้ขึ้นมารอเลย ตัวนี้ก็จะขึ้นด้วย
อ่าอันนี้ก็จะนั่งอ่ะขึ้นมาตัวไหนจะถ่ายรูปขึ้นมา
อ๋อ
sit down ครับอ่ะขึ้นมาอ่ะถ่ายรูปก่อน
นี่เพราะเพราะว่าเขารู้ว่าจะได้
อ่ะถ่ายรูปก่อน
เหยียบเท้า
ครับ
<laughs> น่ารักอ่ะ
นี่คือโซนด้านนอกก็เป็น super dog เป็นโซนหมาใหญ่มีแปดฝูงสลับมาวิ่งนะครับส่วนด้านนอกนู่นก็จะเป็นฝูงหมาแคะเออหมูครับไม่ใช่หมาหมูแคระจากฮอลแลนด์นะครับหมูแคระแล้วก็มีหมูดอยสบเมยนะครับส่วนชั้นบนนะครับคุณลูกค้าสามารถขึ้นบันไดไปเล่นกับคาเฟ่แมวสามมิติได้นะครับในส่วนของคาเฟ่แมวสามมิตินะครับคุณลูกค้าต้องรบกวนให้ล้างมือก่อนนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนขึ้นไปนะครับเข้าไปเล่นในส่วนของคาเฟ่แมวว้าวมาแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมจะเห็นนะจะเขาจะปล่อยหมาออกมาทีละฝูง เป็นช่วงเวลาใช่ไหมคะพี่เจ
ครับอันนี้ก็ปล่อยเป็นช่วงทุกครึ่งชั่วโมงก็สลับมาทีละสองฝูงนะ
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้ก็เป็น Alaskan Giant นะครับอ่าครับ
Alaskan Giant กับ
อีกฝูงหนึ่งก็อันนี้ก็เป็น Alaskan สี copper อันนี้ก็ Giant อันนี้เป็นสีขาวสี copper นะครับ
อ๋อ คือเป็นพันธุ์เดียวกันแต่คนละสี
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวยังมีปล่อย All English ออกมา
นี่คือเป็นพี่น้องกันหมดเลย
ใช่ครับอ่า
พ่อแม่เดียวกัน
ใช่ฮะ
แต่พี่เจก็จะไม่ผสมแบบตัวพี่น้องกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่อ่าผิดอ่าใช่ครับ
ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหมาจะมี ก็ต้องกันแยกไว้
การแยกไว้ครับอ่า
ตัวโตน่ารักมากเลย
ครับตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ต้องเลี้ยงในห้องแอร์
ใช่ครับพอถึงเวลาเราปล่อยกลับเขาก็จะวิ่งกลับไปที่ฟาร์มไปที่ห้องของเขาเขาก็จะ
นี่เขาก็จะรู้สึกร้อนๆนิดนึงใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ใช่เพราะนี่จะอยู่ไม่นานแป๊บเดียว
อืม ค่ะแล้วนอกจากปีที่ผ่านมานะคะ จอมจะพาไป The Food Trip แบบจัดเต็มแน่นเกือบทั้งปีแล้วนะคะ จอมก็ยังได้พาทุกคนไปออกกำลังกายกันด้วยเล็กน้อยนะคะ ไปกันที่ The Racket Club สุขุมวิท สี่สิบเก้า ค่ะ ก็วันนั้นจอมพาไปปีนผาจำลองค่ะ ถือว่าเป็นการปีนผาจำลองแบบ แบบคือมันก็ไม่ใช่ไม่เชิงเป็นครั้งแรก แต่นับเป็นครั้งแรกก็ได้เพราะครั้งก่อนหน้านี้ที่จอมปีนก็คือเป็นแบบเตี้ยๆนะคะ วันนั้นที่ไปไปปีนผาเนี่ยเขาชื่อว่า Urban Playground ค่ะ ตรงโซนตรงนั้นนะคะ จอมบอกอย่างนี้แล้วกันขึ้นไปแล้วไหนๆก็ขึ้นไปนะคะ ก็กล้ากลัวๆอยู่งั้นขึ้นไปให้สุดค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองเองนะ คือเป็นกีฬาที่วัดใจเราต้องใช้สมาธิมากๆนะคะ ต้องต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนิดนึงนะ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครที่มีสติมีสมาธินะคะ รับรองว่าสนุกมันแล้วก็ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ ไปดูภาพกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้ามาถึงโซนที่จอมแบบอยากจะพาทุกคนมารู้จักไปพร้อมๆกันมากที่สุดแล้ว ชื่อว่า Urban Playground ค่ะ ก็อยู่ใน The Racket Club สุขุมวิท สี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาปีนผาจำลองค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเราในการปีนหน้าผาจำลอง เพราะเห็นขนาดนี้แล้วเราต้องปีนผาแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้จอมขอถามเป็นความรู้ก่อนเลยคือจอมเคยเห็นพวกปีนผาแต่ว่าไม่ได้สูงขนาดนี้
ได้
จอมเคยเห็นแบบเล็กๆหน่อยเตี้ยๆหน่อย
เตี้ยๆใช่ไหมคะใช่ที่จริงการปีนผามันจะมีอ่าสองแบบใหญ่ๆ ก็คือเป็นแบบปีนสูงกับแบบเป็นปีนเตี้ยๆเราเรียกว่า
ค่ะ
bouldering ก็คือ
อ๋อ
ปีนประมาณ สี่ถึงห้า เมตรตกลงมาเป็นเบาะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าปีนสูงจะแบ่งย่อยอีกประมาณ
อ๋อ
สอง อย่างก็คือเป็น top rope กับอ่า lead climbing
อืม
ก่อนคือ top rope คือจะมีเชือก hang อย่างเงี้ยค่ะเชือกใช่ก็คือตามตามตัวเลย
เชือกที่แขวนไว้อย่างนี้
top rope top ที่แปลว่าด้านบนกับ
อืม อ๋อ
rope ที่แปลว่าเชือก มีเชือกอยู่ด้านบน
อ๋อ
กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น lead climbing อะค่ะ lead ที่แปลว่าเอ่อ leader เป็นผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าเรานำเชือกขึ้นไปเกี่ยวด้านบนก่อน
อืม
ใช่ค่ะ ก็คือให้คนที่เก่งแล้วอย่างเงี้ย lead ขึ้นไป
อ๋อ ขึ้นไปแล้วเขาก็รออยู่ข้างบนอ๋อนึกว่าเราต้อง
ใช่ ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่รอข้างบนค่ะก็คือเสร็จแล้วปุ๊บก็ลงมาเหมือนเดิม
อ๋อ ลงมาแล้วอีกคนก็ตามขึ้นไป
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อ จอมให้ครูป่านโชว์ แต่จอมจะแบบยืนดูอยู่เฉยๆ
<laughs> ได้ <laughs> ได้เลย
<laughs> แล้วตอนนี้จอมเห็นเป็นแบบเหมือนเขาเรียกเป็นอะไรคะ ตัวที่ใช้เกาะ
เป็นโฮค่ะ
โฮ
ใช่
มีหลายสีมากเลยค่ะ แล้วก็มีหลายขนาดด้วยแนะนำได้ไหมคะว่าต่างกันยังไง
ใช่ใช่
เห็นมีป้ายเขียนไว้ด้วย
ได้ค่ะก็คือโดยปกติแล้วอย่างเงี้ยค่ะโฮมันที่จริงตามหน้าผาจริงเราจะจับอะไรก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยเราทำให้หลากหลายทั้งมีตัวจับยากแล้วก็ง่ายเรื่องสีเนี่ยเราทำให้เพื่อเป็นความสวยงามเฉยๆแต่ว่า
อืม
เลเวลยากกับง่ายของมันจริงๆจะอยู่ที่การ์ดสีส้มด้านล่างเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะสตาร์ทที่ recommend for new climber แต่ที่จริงหน้าผาจริงจะไม่มีอันนี้ ก็คือจะเริ่มเป็นเลข ห้า เลย แต่แบบที่นี่เด็กเยอะ
ห้า
เราก็เลยอาจจะมีแบบง่ายๆให้ด้วยนะคะ
อ๋อ มี ห้า เอ ห้าบี
ห้า เอ ห้าบี ห้า ซีแล้วก็เป็น
อืม
หก เอ หก เอ บวก อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเริ่มมีบวกย่อยเข้ามา
อ๋อ ค่ะตอนนี้ครูป่านก็เอาอุปกรณ์มาให้แล้วมี
ใช่ค่ะก็อันนี้อย่างแรกเลย
สองอย่าง
อันนี้คือ harness นะคะ ก็คือเป็นเข็มขัดรัดเอวสำหรับ
harness
point safety ก็คือถ้าปีนสูงอย่างเงี้ยต้องใช้
อื ม
harness แล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้คือสำคัญที่สุดก็คือรองเท้าปีนหน้าผานะคะ ก็คือไม่ว่าจะปีน bouldering หรือว่าปีนสูงสิ่งที่ต้องมีคือรองเท้า แต่ harness เนี่ยถ้าไม่ถ้าปีนแค่
อ๋อ
bouldering ไม่ต้องมีก็ได้
ไม่ต้องมีคือแปลว่าใส่
หมายถึงว่าถ้าเป็น bouldering เงี้ยค่ะ
ผ้าใบหรือใส่เท้าเปล่า
เราใส่แค่รองเท้าไงคะ
อ๋อ
ไม่ต้องใส่เข็มใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีเชือกอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าอันนี้
แต่อันนี้รองเท้าทำไมมันดูไซส์เล็กกว่ารองเท้าจอมปกติ
ที่จริงรองเท้าปีนหน้าผาออกแบบให้อ่ามันมันเล็กอะค่ะ มันต้องบีบทั้งข้างหน้าข้างข้างหน้าข้างหลังคือให้มันกระชับ
อ๋อ
แล้วก็นิ้วข้างหน้าต้องงอนิดหนึ่งเพื่อให้จิกตัวเล็กๆได้ดี
อ๋อ
แล้วก็ต้องถูกถูกแบบบีบเข้าไปด้านล่าง
คือให้นิ้วเท้ายังงออยู่
ใช่ค่ะ แต่เราจะใส่แค่ตอนปีน
อืม
เราจะไม่ใส่เดิน ก็เนี่ยปีนตามสีเขียวสีชมพูได้เลย ใช้ขาถีบเต็งขึ้นไป แล้วมือเอื้อมแขนตึง มือเอื้อมยืนขึ้น อุ้ยระวังหัวเข่าค่ะพี่จอง
โอ้
ระวังอ่ะค่อยๆค่ะ ค่อยๆ อย่ายกขาสูงค่ะ
อ๋อโอเคเตี้ย
ค่อยๆไล่อ่ะแล้วไล่ระดับใช่ค่ะ เอื้อมมือสูงอ่ะสีชมพูอีกตัวหนึ่งอ่าไล่ขาดีๆ โอเค ค่อยๆไปหายใจด้วยนะคะ อย่าลืมหายใจนะ มือซ้ายขึ้น ยืนเลยฮึบแล้วมือซ้ายเอื้อมไปด้านบน ระวังหัวเข่าค่ะอ่าขาขวามี ค่อยๆกางขาซ้ายออกมาด้านซ้ายค่ะกางขาออกนั่นแหละ
ๆตรงนี้เหรอ
มือขวามีถูกต้องค่ะ มือซ้ายสีเขียว โอเค ไล่ขาขึ้นมาโอเค ขาซ้ายวางได้เลยค่ะ ขาขวาขึ้น ดีมากค่ะ มือซ้าย โอเคนั่นแหละค่ะ มือขวามีสีชมพูนะคะ โอเคอ่ะอีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง ใช่ จับสีเขียวอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายจบเลย โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อยถึงแล้ว
โอ้ my god เหนื่อย
ไปได้เลย ไประวัง โอเค คราวนี้เอ็นหลังออกมานะคะ เดี๋ยวป่านจะปล่อยลงช้าๆ เอาขายันหน้าผาไว้อ่า ถูกต้อง อย่างนั้นเลย ดีมาก ถึงพื้นแล้วยืนขึ้นฮึบ
ชึบ อันนี้คือถึงตาจอมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ดีกว่า
นี่ค่ะ
นี่ สีดำ
อัน สีดำ
ใช่ค่ะ เรามีผงช็อก
ของช็อก
อันนี้อาจจะจำเป็นมากกว่าด้านบนเพราะเริ่มยากกว่านิดหน่อย เผื่อแบบมือมีเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะ ล้วงเข้ามาได้เลย
เราล้วงเลย
ใช่ค่ะกำกำโอเค
สองด้าน
ถูๆที่มือได้เลย ใช่ค่ะ มือขวาค่ะพี่จองอ่าปุ๊บมือซ้าย
เออไปไหน
ใจเย็น อึ๊บอ่ามีซ้ายขวาเลยเอามือขึ้นไปก่อนนะคะมือขวาก่อนแล้วมือซ้ายตามมือซ้ายก่อน เก่งไว้เก่งหน้าท้องไว้ขาขวากลางมานี่เลยนี่ตัวนี้ เยี่ยมค่ะมือขวาขึ้นอีกมือซ้ายตัวใหญ่เลยตัวบนอ่ะไล่ขาขึ้นมาตรงหัวเข่าเลยค่ะขาซ้ายมีตรงหน้าแข้ง ใต้สีม่วง อ่ามือขวาปุ๊บยกขาขวาขึ้นมาอีกทีนึงค่ะตรงหน้าแข้งอีกตัวเดียวจบแล้วยืดเลยไปตัวสุดท้ายเลย จับตัวสุดท้ายได้เลยค่ะ ปึ๊บสองมือหนึ่งสองสามโอเค
ค่ะแล้วก็เรามาส่งท้ายปีกันนะคะด้วย The Stylish Stay ค่ะเป็นถือว่าเป็นทริปที่ห่างหายไปนานมากๆจากรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะก็วันนั้นจอมได้พาทุกคนไปเที่ยวตามใจกันที่พัทยาค่ะแล้วเราก็ได้ไปที่ The Gems Mining Pool Villa พัทยานะคะวันนั้นที่ไปถ่ายเนี่ยถือว่าเป็นวันแรกเลยนะคะที่เขาเปิดเปิดให้แขกได้เข้าพักนะคะวันนั้นก็ได้เห็น ห้องโรงแรมของคนไทยที่รู้สึกว่าใช้วัสดุการตกแต่งอะไรที่มีคุณภาพมากๆนะคะเป็นที่ประทับใจมากเลยแล้วก็จอมรู้สึกว่าวันนั้นอยากจริงๆอยากจะพักทุกห้องเลยอ่ะชอบทุกห้องเลยนะคะเพราะว่าแต่ละห้องนี่คือมีสไตล์การตกแต่งที่แตกต่างกันไป อันนี้คือเราลงจากตรงนี้ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ออกจากตรงออกจากห้องนอนแล้วก็ลงไปได้เลยค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่
ก็จะเห็นว่าสระค่อนข้างกว้างแล้วก็ยาวเชื่อมกับ
นี่คือทางลง
Ruby Villa อื่นๆค่ะ
อ๋อขอดูสระข้างในบ้างเพราะเมื่อกี้สระข้างนอกแล้วนี่แอป
ค่ะ ใช่ พักห้องนี้ได้ถึงสองสระเลย
โอ้โห อันนี้คือความสูงเท่าไหร่คะ
สระ สระด้านใน อยู่ที่ เก้าสิบเซนติเมตรค่ะเด็กๆเล่นได้
ก็คือจะ ลึกน้อยกว่าด้านหน้า
ลึกน้อยกว่าใช่ค่ะจะอยู่ประมาณบริเวณเอวค่ะ
อ๋อ แค่แค่อ่างนี่ก็คือแบบใหญ่มากอะแล้วดูดู rain shower จอมจะบอกว่า นี่คือความสูงของจอมแล้วดู <laughs> rain shower คือ จอมว่าสูงน่าจะประมาณแบบ สี่ห้า เมตรอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะนี่คือเหมือนแบบว่าฝนตกจริงๆเลย อันนี้ก็เป็นห้องที่จริงๆออกมาจากห้องนอนหลักก็จะเจอห้องตรงนี้เป็นเหมือนพื้นที่รวม
ใช่ค่ะ พื้นที่รวม
คือคือถ้าด้านหลังตากล้องนะคะจะเป็นทางเข้าห้องเลยแล้วก็มาเจอตรงนี้ก่อนแล้วก็จะแยกไปห้องนอนส่วนตัวมีสระว่ายน้ำตรงกลางตอนนี้เราก็เข้ามาอีกห้องนึงแล้วนะคะเป็นห้องนอนที่สาม
ใช่ ใช่ห้องนอนที่สาม
คือจริงๆจะบอกว่าสามห้องนอนนี่ ตัวสองห้องนอนที่ไม่ใช่ห้องนอนหลักอะก็คือไม่ได้เล็กไปกว่ากันเลยนะ นี่อันนี้เป็นสองห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือจะมีสระว่ายน้ำนี่คือสระไซส์เดียวกันเลยป่ะคะ
ไซส์เดียวกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะชื่อว่า Sapphire Two Bedroom Pool Villa
ด้วยรีสอร์ทของเราเนี่ยเป็นสไตล์เหมือน South African Oasis มีความเป็นเหมืองแร่ห้องอาหารเราเนี่ยเอาวัตถุดิบเหมือนสิ่งที่วัตถุดิบต่างๆเอาออกมาแล้วก็เอาออกไปเหมือนเราไปเจียระไนเพชร
อืม อื
ให้มันเกิดเป็นเพชรออกมาก็คืออาหารที่เราอยากจะนำเสนอลูกค้าที่มาทานทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยเราทำเองทั้งหมดในบ้านคือทุกอย่างที่ที่เรา
ม อืม ที่เห็นวันนี้
ทั้งซอสทั้งทุกอย่างเลยที่เราทำเองในบ้านเราใช่ค่ะ
อ๋อเชฟทำเองจากที่นี่เลยก็คือไม่มีอะไรที่เป็นสำเร็จรูปมาเลยทำเองทุกอย่างกุ้งดูแบบสด
ใช่ ไม่มีเลย ค่ะ
หวานแน่นอน
ใช่ของเราที่นี่
อันนี้ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจจากแอฟริกาอืม
มันจะออกมีความเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะเราใส่
อืมมันครบรสมากเลยค่ะอืมอืมทำเป็นไม่กล้ากินคำใหญ่เดี๋ยวขออีกคำจะได้เนื้อไปแล้วแหละหอมมากค่ะแล้วก็เราย้อนดูภาพความประทับใจในปีที่ผ่านมา
มะนาว
สองศูนย์สองศูนย์ หรือ สองห้าหกสาม ของคนไทยเราเนี่ยนะคะคืออาจจะเป็นปีที่หนักหนาของหลายๆคนแต่ว่าจอมก็อยากจะให้ทุกคนลองนึกถึงอย่างที่บอกว่าสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆนะคะเอาเก็บไว้ให้ตัวเองเป็นกำลังใจนะคะอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าอะไรที่ติดขัดก็เราลองมาคิดไตร่ตรองดูดีๆปีนี้เริ่มใหม่ค่ะเรายังมีเวลาอยู่นะคะเราลองค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือการที่เรามีเวลาคิดอะไรดีๆหรือว่ามีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะเราก็ได้ใช้เวลากับคนรอบๆตัวเราไปในตัวนะคะปีนี้ก็ถือว่าเป็นต้นปีกันนะคะจอมก็ใครที่วันนี้อยากจะออกไปเที่ยวที่ไหนหรืออยากจะเดินทางไปที่ไหนนะคะก็ให้ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะแล้วก็วันนี้จอมขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกทีนะคะอยากให้ทุกคนได้แบบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้จอมต้องลาไปก่อนแล้วค่ะรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs นะคะเวลาหมดลงแล้วแล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้านะครั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวตามใจที่ไหนใครอยากจะส่งข้อมูลมาให้จอมนะคะติดตามกันได้หรือส่งข้อมูลเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ในแฟนเพจรายการเที่ยวตามใจ The Five Favs ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะจอมลาไปก่อนแล้วนะคะไปแล้วนะสวัสดีค่ะ